おはようございますね。น้ำอุ่น先生です。ทับแก้ว幼稚園で日本語を教えていますね。今日はハクシャンの歌を勉強しましょうね。何の動物のかな？皆さん知ってますか？สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซนเซน้ำอุ่นในกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซนเซจะมาสอน อะไรเอ่ยตัวละครในเพลงฮัทใช่นะคะว่ามีตัวละครอะไรบ้างในนั้นนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ในใบงานของเซนเซนะคะจะมีการให้เด็กๆนะคะได้วาดรูปกันนะคะในระดับชั้นอนุบาลปีที่2และปีที่3นะคะและชั้นอนุบาลปีที่1นะคะมีให้วงกลมรูปภาพนะคะสัตว์5ชนิดในเพลงนะคะฮัทชื่อที่เซนเซได้สอนไปในคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเซนเซจะมาให้ดูนะคะสัญลักษณ์ของตัวละครในบทเพลงของเซนเซนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ดูรูปร่างนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้สามารถไปวาดรูปในการบ้านของเซนเซน้ำอุ่นได้นะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะね、1番目、動物何のかな？皆さん知ってますか？リスさんがマスクした小さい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 マスクした。コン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 シャー、コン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 シャー。皆さん知ってますか？รู้ไหมคะว่าตัวข้างๆเซนเซเนี่ยคือตัวอะไรเอ่ยคือสัตว์ชนิดไหนเอ่ย皆さん話してくださいね。พูดตามเซนเซนะคะせーのリスさんもう一回話しますね。อีกครั้งหนึ่งนะคะリスさんเด็กๆเห็นรูปของกระรอกแล้วใช่ไหมคะสามารถวาดรูปตามได้เลยค่ะในใบงานนะคะที่เซนเซได้ให้การบ้านไปนะคะเห็นไหมเห็นหน้าของกระรอกไหมคะリスさんですね。2番目ね、スルさんがマスクした細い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 マスクした。コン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 シャン、コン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 シャン。2番目ね、スルさんです。皆さん話してくださいね。พูดพร้อมกันนะคะスルさんスルさんเห็นด้านข้างๆของเซนเซไหมคะเป็นรูปอะไรเอ่ยนกกระอะไรเอ่ยนกกระเรียนนั่นเองนะคะ 3番目ねตัวที่3นะคะ ตัวละครตัวที่3นะคะ บูตาจังกา มาสกุชิตา มาลุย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 มาสกุชิตา กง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 ชากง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 ชา เห็นด้านข้างของเซนเซไหมคะว่าเป็นตัวอะไรเอ่ยตอนนี้ เห็นไหม น้องหมูขึ้นมาแล้วนะคะせーの話してくださいねพูดตามเซนเซนะคะせーのブタちゃんもう一回話しますねครั้งหนึ่งนะคะブタちゃんแปลว่าน้องหมูค่ะ4番目ね4番目ね歌いましょうねカバさんがマスクした大きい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 マスクしたコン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 チャンコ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 ンチャン4番目見てくださいねเห็นไหมคะว่าตัวละครตัวที่4สัตว์ตัวที่4ของเซนเซคือตัวอะไรเอ่ย เห็นหรือยังตอนนี้คาบาซังเนะคาบาซังเดส皆さん話してくださいพูดพร้อมเซนเซทั้งหมด2ครั้งนะคะคาบาซัง上手ですねもう一回話しますพูดอีกหนึ่งรอบนะคะคาบาซัง เห็นฮิปโปไหมเอ่ยเด็กๆสามารถที่จะวาดรูปนะคะตามคำศัพท์ของเซนเซได้เลยนะคะใครอยากวาดรูปตัวละครตัวไหนสามารถวาดรูปได้เลยค่ะ5番目ね歌いましょうです。ゾウさんがマスクした長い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 マスクしたコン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 シャンコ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 ンシャンโอ้โห คุณอะไรเอ่ยเห็นด้านข้างของเซไหม อ้าวคุณช้างมาแล้วนะคะ皆さんนะ話してくださいね2回ですพูดคำศัพท์เซนเซนะคะตามเซทั้งหมด2รอบนะคะสั่งให้โซซังもう一回話しますねอีกรอบหนึ่งนะคะโซซัง皆さん上手ですね頑張ってくださいねอย่าลืมนะคะกลับไปทำแบบฝึกหัดของเซนเซด้วยนะคะในการวาดรูปนะคะ ตัวละครในสัตว์นะคะซึ่งใส่แมสนะคะมีทั้งหมดกี่ตัว 5 ตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะก็จะได้ทำแบบฝึกหัดไปด้วย แล้วก็ทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับ เพลงฮัดเชยเป็นภาษาญี่ปุ่นไว้นะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนและทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ皆さん上手ですね。今日は終わりましたですから頑張ってくださいね。今は気をつけてください。皆さん上手ですね。今日はありがとうございましたね。さよなら。